โอ๊ย แล้วเนี่ยเราอดกินขนมเลยอ่ะหายไปหมดเลยเนี่ย กดติดตามช่องเบียร์หน้าซิตี้คลับอย่าลืม กดกระดิ่งกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะอยู่จากสุกดอกนี่ค่ะ เราก็มาเก็บผักกันนะคะ ตอนนี้นะคะพี่เย็นก็ กำลังจะมาเก็บผักนะคะนี่ มาเก็บผักเสร็จแล้วทุกคนเก็บผักด้วยไหมคะถ้าใครเก็บผักก็จะมีแข็งแรงนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่รถแท็กซี่นะคะ เพราะว่าเราจะกลับ บ้านค่ะ ค่ะจะกลับบ้านนะคะทุกคน แต่ตอนนี้น่าเบื่อกินขนมปาร์ตี้กันเลยนะคะ ไม่มีขนมค่ะทุกคนลืมไปค่ะไม่ได้ซื้อค่ะ ดูสิร้านขนม ไม่ได้ซื้อไม่ได้เงินมาค่ะทุกคน มันลืมเอาเงินมาจากบ้านลืมเอาเงินมาจากกรุงเทพแต่ว่าเอามาอยู่10 บาท นะคะ ทุกคนคะเป็นยังไงกันบ้างคะเรื่องแอป TikTok ของคนอื่นนะคะมัน น่าเศร้ามากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าทุกคนคะ เราก็จะทำ คลิปแอป TikTok นะคะ เราให้คนขายให้นะคะแต่ว่าเราก็ให้คนขายให้นะคะทุกคน อย่าลืมติดตามช่องเบียร์น่าซิซี่คลับอย่าลืมเอ้ยไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะกลายมาแล้วค่ะ ทุกคนคะเรามาเล่นในนี้กันไหมคะ จึงไปจึงกันซา ไม่ใช่แต่ดูแพรดูใครจ้า ไอสแปมเราแพร ไม่ใช่แต่ว่าซูเปอร์ดูแพร ไอชิมาลองเพลง เราไม่รู้ความแค้นที่ทำไม่ดู บ๊ายบายค่ะทุกคนจุ๊บจุ๊บไม่บายเลย